ช่วยเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียง เนาะ เจริญธรรมยามค่ำคืนเนาะ วันนี้ก็กลับมาพบกัน เนาะวัดป่าสุขสมบูรณ์ เนาะ จังไดล่ะ จังสีบ่ ฮะ จังสีก็ได้ นั่งตามสบายเลยนะ นั่งตามสบายเลย อืม <laughs> อืม <laughs> แท็กซี่เอาอย่างได้บัดนี้ เอาเรื่องอะไรดี <laughs> เรื่องลิง <laughs> เราก็ เชื่อมโยงความรู้มาสู่กับปัจจุบันนะ นะพาตัวเองกลับเข้ามาสู่ในศาลา เนาะ วันนี้ ก็ มาเยี่ยม หลวงปู่ครูบาอาจารย์ นะ ได้เจอหลวงปู่เจอหลวงตา นะ ผู้ดำเนิน มาก่อน พระลูกพระหลาน ไหม การดำเนินมาก็จะผ่าน แต่ละช่วงเวลา แค่ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความเป็นคนปกติก็ยากลำบากแล้ว แต่ครูบาอาจารย์ท่าน ดำเนินมาก่อนหน้าเรา นะ การออกบวชเพื่อศึกษา โมกขธรรม นะหนทางที่นำพาสรรพสัตว์ออกจากทุกข์ เนาะ พูดธรรมะก็พูดถึงเรื่องทุกข์นี่แหละ นะเรื่องความทุกข์ พวกท่านทั้งหลาย นะจงตื่นขึ้นเถิด วัฏจักรสงสารนี้ ช่างยาวนาน ทุกข์ร้อน เต็มไปด้วย ความทุกข์ คราบน้ำตาของสรรพสัตว์การแข่งแย่งแข่งขัน ไม่น่าตายใจ นะวัฏจักรสงสารนี้ช่างยาวนาน นะ ที่วัด ป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็มีแม่ชี เพิ่งจะละไป เห็นไหมเผลอแป๊บเดียว เวลาที่ตายไปแล้วก็ เหมือนกับขอนฟืน เอาไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยร่างกายของเรา แต่ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้น ที่เราพอจะปฏิบัติธรรม ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เท่านั้นแหละ ความตาย ไม่น่ากลัว เท่ากับสิ่งที่ทำไว้ก่อนตาย คนที่ไม่ได้ ออก ศึกษาออกบวช ส่วนใหญ่ก็จะกลัว ความตาย กลัวความตาย เพราะลืมไปว่าต้องตาย มัวแต่แสวงหาความมั่นคงของชีวิต ใช่ไหม ลืมตาตื่นมาดูโลกทุกคนก็ชี้ไป แสวงหาความมั่นคงของชีวิต เที่ยวแสวงหาไปอยู่ รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งแก่เสียแล้ว รู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง อยู่บนเตียงโรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยวเราออกจากโรงพยาบาลนี่แหละเราจะไปทำดีมา ออกได้สองวันลืมแล้ว ความเมา ในวัยมันปกปิดเราเอาไว้ ความเมาในวัยความเมา ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เรียกว่าความหลง ความหลงมันปกคลุมสรรพสัตว์เอาไว้อยู่ นะ ความหลงทำให้เราติดอยู่ในภพ ติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส โผฏฐัพพะนุ่มเบาแข็งอ่อน ความหลงมันปกคลุมใจเรา นะ ความหลงทำให้ติดอยู่ ติดอยู่ในโลก ติดอยู่ในวัฏจักรที่น่าสงสาร ความหลงมันปกคลุมจิตใจ ใครจะพูดถึงโทษของกามก็ ไม่สนใจละ ถ้าได้เมาแล้ว นะ เหมือนโดนถูกอสรพิษร้ายฉกกัดเนี่ยแหละตาบอดหูหนวกโทษของกามคุณ เมาในทรัพย์ เมาในยศรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ความเพลินปกคลุมจิตใจของสรรพสัตว์ รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเอ้า เรายังไม่อยากตายเลย ไม่อยากตาย แต่มันเป็นความจริงของสิ่งที่จะต้องเผชิญนั่นเอง การตายของแม่ชีก็เป็นเหมือนมรณานุสติ นะคอยย้ำเตือน นะ เห็นไหมมาคู่กันเลย นะ ความ เรียกว่าฉลอง หลวงปู่ใช่ไหมกับงานมาคู่กันเลยสุขกับทุกข์วิ่งมาคู่กันเลย นะ กว่าจะรู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง โอ้ย นะ ตอนที่เราบวช นะตอนที่เราบวชเราก็ ตั้งใจจะบวชให้แม่ชีกล้วย <laughs> ตอนนั้นว่าจะบวชหนึ่งพรรษา นะ <laughs> แม่ชีกล้วย ก็นอนดูตัวเอง บวชตั้งใจจะบวชแค่พรรษาเดียว นะ นอนดูเดี๋ยวเราก็สึกแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ไปเที่ยวโรงหนังโรงละครโรงสุราที่เราเคยไป นะ สักพักหนึ่งรู้สึกตัวเอ้า นี่เรามาบวชไม่ใช่เหรอ นะ ตัวเราอยู่ในวัดก็จริงแต่ว่าใจของเราเนี่ยมันแล่นเร็วมาก นะด่านแรกที่ทุกคนจะต้องเจอก็คือ นะความวกวนในความสุข กามคุณ หลับตาลงเราเคยไปเที่ยวที่ไหน นะโรงหนังโรงละครโรงสุราตรงไหนที่เราไป นะมันจะแวดล้อมเราไว้ นะ สักพักหนึ่ง แม่ชีกล้วยร้องไห้ และอ่านหนังสือ คุณครูเขียนจดหมายมา ให้แม่ชีบอกว่าลูกของคุณไปไม่ถึงโรงเรียนว่างั้น แม่ก็อ่านหนังสือแล้วก็ร้องไห้ ด้วยความเป็นเด็กทำไมแม่ต้องร้องไห้ด้วย ก็แค่ไม่อยากไปโรงเรียนเฉยๆ แม่ก็เสียใจ สักพักหนึ่ง ไปไล่จับหมา นะ อยู่กับเพื่อน ตอนนั้น น่าจะอยู่สักม ห้า ม หก เพื่อนบอกว่า เดี๋ยวจะพาไปหากับแก้มว่างั้น ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไป มุ่งหน้าไปที่ตลาดบ้านโนนสูง ตอนตีหนึ่งตีสอง ไม่เอะใจว่าตลาดมันปิดแล้วนะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปสองคัน แล้วก็มีสี่คนคันละสองคน ยังไม่ถึงตลาดเลย จอดรถ บอกว่าจอดที่ยังหมอ กับแก้มมาซะ ไม่ยังล่ะ หมา หมานอนอยู่ถึงเกาะกลางถนน ไปไล่ตะคุบหมา ไล่ตะคุบ พอรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเอ้า เวลาที่คนเมานี่เขาพาไปทำชั่วไปได้หมด เพราะเราไม่มีสติสัมปชัญญะในการยับยั้งชั่งใจ แต่ในขณะที่เราเป็นวัยรุ่นอยู่ในตอนนั้นมันไม่รู้นะ มันมารู้ตอนที่มาเจริญสติ มันมาเห็นเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นว่าโอ้ เมื่อก่อนเราก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นคนดีว่างั้น แต่พอเรามองดูดีๆมันมีแต่ความเข้าใจผิด นะ บางครั้งไม่มีเรื่องมันก็สร้างเรื่องหลอกตัวเองนะ ภายในใจเรา ไม่มีคนชมมันก็ชมตัวเองเหมือนกัน มันเป็นอยู่ภายใน เมื่อก่อนเราหนุ่มกว่านี้มันว่าอย่างนั้น เมื่อก่อนเราหนุ่มกว่านี้เมื่อก่อนเราสาวกว่านี้ เดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลไปนี่เราจะทำดีว่างั้น ออกจากโรงพยาบาลได้สองวันก็ลืมแล้ว ก็จะรู้สึกตัวขึ้นมา การมาอบรมจิตใจตนเราถึงจะเห็นสมบัติที่แท้จริงของใจตน นะ อย่าเพิ่งเชื่อความคิดตัวเอง นะต้องเฝ้าดูสมบัติของใจตนจริงๆนะ ถึงบอกว่าท่านบอกว่าใครมีอะไรเป็นสมบัติของใจตนเขาย่อมแสดงสิ่งนั้นออกมานะคนที่มีความโลภเขาย่อมแสดงกลอุบายของความโลภ คนที่มีความโกรธเขาย่อมแสดงการกระทบกระเทียบการส่อเสียดการดูหมิ่น คนที่มีความหลงเขาย่อมวกไปวนมา หาต้นสายปลายเหตุไม่เจอ ความหลง วกวน แต่พอเรามาปฏิบัติธรรมมันจับต้นชนปลายไม่ถูก นะเราควรจะเริ่มยังไงดี เอาปัจจุบันนี่แหละท่านว่า รู้สึกตัวขึ้นมาในปัจจุบัน สิ่งไหนที่มันล่วงไปแล้วสิ่งนั้นมันก็ล่วงไปแล้วมันสุดวิสัยแล้ว นะสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงสิ่งนั้นมันก็ยังมาไม่ถึง นะ ให้เราเอาใจใส่ในลมหายใจในปัจจุบัน นะเมื่อเราเริ่มสุดตัวรู้สึกตัวขึ้นมามีสติขึ้นมาแล้ว นะจุดโฟกัส ขึ้นมาแล้ว นะ ให้เราสังเกตดูใจของตัวเอง นะสังเกตดูใจ สังเกตดูความคิด นะเฝ้าดู นะ แต่ไม่ต้องเชื่อความคิดตัวเอง นะเป็นผู้เฝ้าสังเกตดู แล้วเราจะเห็นความจริง นะบางทีมันก็สวดมนต์เองภายในใจ บางทีมันก็ด่าคนอื่นอยู่ในใจ บางทีมันก็ร้องรำทำเพลงของมัน นะ แต่ผู้ที่มีสติสัมปชัญญะมีจุดโฟกัส ชัด นะจุดหมายก็ต้องชัดด้วย มันเหมือนกับการเทน้ำ เวลาที่เราเทน้ำลงไปในทิศทางเดียวมันจะมีกำลังมาก นะแต่ถ้าน้ำเราเทลงตรงๆน้ำมันกระจายออกไปทั่วทุกสารทิศ เหมือนกับว่าใจเรามันมีความกังวลในหลายๆเรื่อง นะกังวลเรื่องงาน นะกังวลเรื่องครอบครัว กังวลเรื่อง คนนั้นลูกคนนี้ นะ ถ้าเรามีความกังวลหลายๆเรื่องเนี่ย การเจริญจิตตภาวนาเนี่ยมันจะไม่มีกำลัง นะเพราะโฟกัสไม่ชัด นะ มันต้องมีโฟกัสเดียวคือมีจุดหมายเดียว นะ จุดหมายเดียวนี่คือเป็นไปเพื่อพ้นจากทุกข์ นะ ถ้าโฟกัสตัวนี้ชัดขึ้นมาแล้วทางมันจะเปิดขึ้น นะหนทางในการปฏิบัติเนี่ยมันจะเปิดชัดขึ้น นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีจุดหมายที่มันชัดเจน มันก็ไม่มีกำลังที่ตั้งมั่น นะพอ จะพอรู้พอเห็นมันก็ไม่มีกำลัง นะ รู้ไม่ได้เห็นไม่ได้ นะ โฟกัสต้องชัดนะตรงนี้ท่านเรียกว่าสัมมาสังกัปปะหรือว่ามีจุดหมายชอบหรือว่ามีโฟกัสที่มันชัด ว่าการออกบวชการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยเป็นไปเพื่ออะไร นะให้เห็น จุดหมายที่มันชัดนั่นเองภายในใจของตน นะ วัฏจักรสงสารนี้มัน ยาวนานมากนะ วัฏจักรสงสารนี้ไม่ควรประมาทเลย นะสรรพสัตว์ ไม่ควรเพลินไม่ควรเมาอยู่ นะมันยาวนานมาก นะ จะมีแต่ในสมัยที่มีพระผู้มีพระภาคเจ้านี่แหละมาอุบัติเกิดขึ้น นะมีสมัยนี้สมัยเดียวเท่านั้น นะ ในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้ามาอุบัติขึ้น ท่านมาประกาศหนทางที่นำพาสรรพสัตว์ออกจากทุกข์ นะมีสมัยเดียว นะ นอกนั้นไม่มี สิ่งที่ทำให้ มนุษย์ เป็นเลิศขึ้นมาก็การออกบวชนี่เอง ไม่งั้นมันมันวงมันวกวนวนเวียนอยู่ในความบีบคั้น ของการแข่งแย่งแข่งขันการเอาตัวรอด อำนาจของความโลภ ที่ออกกลอุบายเบียดเบียนผู้อื่น อำนาจของความหลง นะเห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดวกวนอยู่ ในความเข้าใจผิด ทำให้เราเสียเวลากับอะไรก็ไม่รู้ เมื่อเรามองดูดีๆเราเสียเวลากับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเองเลย นะเสียเวลา เรียกว่าโฟกัสมันยังไม่ชัด แต่พอเราเริ่มรู้สึกตัวขึ้นปุ๊บเราจะเห็นว่าเราไม่ควรเสียเวลากับสิ่งอื่นเลย นะหันกลับมาโฟกัสที่ใจตน เราจะเห็นความจริง เรื่องของคนอื่นก็คือเรื่องของคนอื่นเรื่องของเราก็คือเรื่องของเรา นะ เพราะสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ มากที่สุด คือสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมสิ่งนั้นได้ใจที่เราพัวพันเกี่ยวข้องติดอยู่กับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ใจเราจะทุกข์มาก ความรู้สึกตัวขึ้นมาเห็นความจริง ท่านชี้มาให้ดูความจริงของตน แม้แต่ตนเองเรายังควบคุมตัวเองไม่ได้เลย อะไรคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ คนอื่น นะ เราไม่สามารถบังคับบัญชาการเขาได้เลย นะสิ่งที่มันล่วงไปแล้วเรียกว่าอดีต ใจที่วกวนติดอยู่กับอดีต ใจที่วกวนติดอยู่กับอนาคต ใจที่หลงติดอยู่กับสิ่งที่ตนไม่สามารถควบคุมได้ นี่แหละทำให้สรรพสัตว์เป็นทุกข์ ความรู้สึกตัวขึ้นมาเห็นความจริง ท่านชี้มาดูกายตนเอง เมื่อเราเห็นความจริงแม้แต่ตัวเราเองบอก นะ อย่าแก่เลยมันก็ไม่เป็นดังความตั้งใจของเรา นะ อย่าตายเลย นะ มันค่อยๆเสื่อมคลายลงไป นะความพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก น้ำตาของสรรพสัตว์ เห็นไหม ที่ไหลลินให้กับความพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก นะ พ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายบุคคลอันเป็นที่รัก ไม่มีใครปรารถนาสิ่งนั้นแต่เราควบคุมอะไรไม่ได้เลย นะเมื่อเราเห็นความจริงประจักษ์ใจ นะ เมื่อเรารู้ด้วยตนเองนั่นแหละ นะว่าเราไม่สามารถควบคุมสิ่งไหนได้จริงใจมันก็คลี่คลายความยึดมั่นถือมั่นลง ตรงนี้ท่านเรียกว่าวิปัสสนาญาณ นะ วิปัสสนาญาณคือญาณที่เห็นตรงตามจริง โดยที่ไม่คัดค้าน ใจที่ไม่ไม่ปฏิเสธความจริงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับความจริงเรียกว่าวิปัสสนาญาณสมบูรณ์ ความจริงเป็นอย่างไรใจก็ไม่เคยคัดค้าน ใจที่ไม่คัดค้านต่อความจริงก็เลยไม่ทุกข์ เรียนรู้ยอมรับ ไม่ตัดสิน ได้ โดยที่ไม่ปะโดยที่ไม่มีความทุกข์แม้แต่น้อยนิด นะ สิ่งนี้คือสิ่งที่น่าอัศจรรย์ในการปฏิบัติธรรม นะ ปฏิบัติธรรมแล้วทำไม ความกังวลมันหายไป ความกลัวหายไปความหวาดกลัวความหวาดระแวงมันหายไป นะความบีบคั้น นะความกังวลมันหายไป นะ สิ่งที่มันรู้ชัดอยู่ภายในใจตน นะ ไม่ได้เห็นสิ่งอื่นเลย นะแต่เห็นสมบัติที่ซุกซ่อนอยู่ในใจตน นะแต่ก่อนปฏิบัตินี้แต่ความกังวล นะกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงวางใจลงไม่ได้ เอ๊ะทำไมต้องมีอย่างนั้นด้วยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยทำไมเรื่องนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับเราเลย นะทำไมต้องเกิดขึ้นกับเราด้วยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยมีแต่ความสับสนมีแต่ความไม่เข้าใจ นะเพราะยังไม่เรียนรู้ความจริงนั่นเอง นะ แต่พอเราเริ่มรู้สึกตัวเราจะเห็นความจริงปรากฏชัดขึ้น อยู่ที่กายเราอยู่ที่ใจเรา ใจเราที่สามารถยอมรับกับทุกข์ ที่ตนเองจะต้องเผชิญนั้นได้นั่นแหละ ความทุกข์ที่มีอยู่แล้วจะไม่สามารถทำอะไรเราได้ อีกต่อไปด้วย ถ้าใจของเราสามารถยอมรับทุกข์นั้นได้แล้ว ความทุกข์เป็นสิ่งที่ควรรู้ท่านว่า เราไม่สามารถละความทุกข์ได้นะ เป็นสิ่งที่ควรรู้จักมัน แล้วก็ยอมรับมันเสียการยอมรับนี่แหละคือทางที่จะพ้นจากทุกข์ นะ สิ่งที่ควรละจริงๆก็คือตัณหา นะ ราคะตัณหาภาวะตัณหาวิภวะตัณหาสิ่งนี้เป็นเหตุแห่งทุกข์การส่งจิตออกนอก การที่พยายามที่จะเข้าไปควบคุมในสิ่งที่ตนไม่สามารถบังคับบัญชาการได้จริง เรียกว่าตัณหา ความบีบคั้นความทะยานอยากที่ซุกซ่อนอยู่ในใจ มันซ่อนอยู่ภายในใจของเรานะ เห็นไหม ความจริงที่มันซ่อนอยู่ในใจ ถ้าเรียกว่ารากเหง้า ของกิเลส มันซ่อนอยู่ในจิตใจของสรรพสัตว์ มันไม่ได้บอกเรา นี่แหละคือความต่างกัน ของคนที่ฝึกหัดอบรมตน ท่านจึงชี้ ลงมามองที่ใจตนนั่นเอง นะ ตรงนี้เลยคือสมบัติอันล้ำค่า นะในการเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีใครเลยชี้มาบอกเราตรงนี้ นะตอนที่เราฝึกหัดจิตตภาวนาโอ้ มันเกิดอะไรขึ้น นะเมื่อเรารู้สึกตัวขึ้นมา สิ่งที่พระพุทธเจ้าชี้มันอยู่ภายใน นะทำไมไม่เคยมีใครบอกเราทำไมเขาชี้ให้เราไปแสวงหาความมั่นคงของชีวิตโน่นหางานทำโน่น หาความมั่นคงแต่งงานมีลูกโน่นนะเขาว่าแสวงหาความมั่นคงของชีวิต นะ แต่พอใช้ชีวิตไปมีแต่ความกังวล นะหวาดกลัวหวาดระแวงเดี๋ยวเราไปเที่ยวก็คงจะดีว่างั้น ไปเที่ยวก็ยังกังวลอยู่มีเพื่อนอยู่เป็นร้อยก็รู้สึกเหมือนตัวคนเดียว นะ พอกลับมานอนที่บ้านก็ยังรู้สึกกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงอยู่เอ้า เดี๋ยวกลับบ้านก็คงจะดีกลับบ้านแล้วก็ยังกังวลใจอยู่ เจอหน้าพ่อหน้าแม่ไม่มีอะไรพ่อไม่มีอะไรแม่ไม่มีอะไรเพื่อนแต่มันมีอยู่ในใจ มันซุกซ่อนอยู่ในใจ นะ พอได้หันกลับมาดู โอ้โห ทำไมท่านถึงรู้ สมบัติอันล้ำค่าไม่ได้อยู่ข้างนอกเลย ท่านชี้กลับมาตรงนี้ ภายในใจของท่านเอง นะไม่ได้อยู่ข้างนอกเลย เอ้าแล้วทำไมไม่เคยมีใครบอกเรา เขาไม่รู้ เพราะไม่เคยมีใครรู้ไม่เคยมีใครเห็น สิ่งนี้ถูกปกปิดด้วยอำนาจของความหลงมายาวนานมากแล้ว นะ ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติท่านประจักษ์แจ้งในความรู้ท่านชี้ลงมาที่ใจ นะท่านทั้งหลายจงดูเอาเถิด นะสมบัติที่ซุกซ่อนอยู่ในใจของท่านทั้งหลายนั่นแหละ นะเป็นสิ่งเดียว ที่เป็นที่พึ่งของท่าน นะ ที่จะสามารถนำพาให้สรรพสัตว์พ้นจากทุกข์ได้ ท่านชี้มาสู่ตรงนี้ นี่ แต่บังคับกันเห็นไม่ได้ มันสุดวิสัยตรงนี้แหละ นะ บังคับกันเห็นไม่ได้ อยากจะบีบคอดูมันได้ ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านชี้ให้ให้เราดูให้เราเห็น ไม่ยากจนเกินไป ไม่ได้ง่ายจนเกินไป นะแต่เป็นสิ่งที่พอรู้ได้ นะ หนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียวนะ เราถามใครไม่ได้ จะถามพ่อก็ไม่ได้ถามแม่ก็ไม่ได้ถามพี่ก็ไม่ได้ คำตอบไม่เหมือนกัน เพราะภาพในหัวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน หนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียว หนทางนี้ไม่ได้สะดวกสบาย มันต้องฝืนทน ขัดจิตขัดใจ หนทางนี้ไปแล้วเธออาจตายได้ เราจะเห็นความจริงของใจที่มันหวั่นไหว กับพญามัจจุราชที่ตนจะต้องเผชิญ นะ แต่หนทางนี้เท่านั้นแหละ ที่จะสามารถนำให้สรรพสัตว์พ้นจากความทุกข์ได้จริง นะหนทางนี้เท่านั้น เธอพร้อมแล้วหรือ ในความรู้สึกนั้นเนี่ยเหมือนทั้งโลกนี้มีแค่เราคนเดียว ที่ไม่สามารถพูดให้ใครฟังได้เลย เดินเข้าสู่ป่า อยู่คนเดียว นั่ง กลายเป็นคนป่า เห็นคนต้องหลบ เห็นคนเดินมาต้องหลบเหมือนไก่ป่า กลัวคนไปเลย เห็นคนไม่ไว้ใจคนหลบปุ๊บหลบปุ๊บ จนพ่อได้มาถาม ทำไมต้องมาอยู่ป่าคนเดียว วัดครูบาอาจารย์มีทำไมไม่อยู่ เนี่ย คนข้างบ้านเขาก็ว่าลูกเป็นบ้าแล้ว ลูกเราเป็นบ้าแล้ว เวลาคนข้างบ้านพูดนี่มีอิทธิพลมากต่อพ่อแม่ ลูกเราเป็นบ้าตัวบวชเรามาอยู่ป่าคนเดียวเด้ พ่อก็เลยข้องใจมากมาถาม พ่อมาถามด้วยความหวังว่าลูกเรานี่เป็นบ้าจริงๆไหมว่างั้นจะถามเอา ทำไมต้องมาอยู่คนเดียวด้วยพ่อถาม ก็เลยว่าคนปฏิบัติภาวนาก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ เหมือนคนบ้าเลยว่างั้น ครูบาอาจารย์ท่านก็เป็นอย่างนี้ด้วยกันทุกองค์ว่างั้น แล้วท่านก็หายนะว่างั้น พ่อก็ถามด้วยความหวังว่าลูกจะหายบ้า แล้วหายหรือยังว่างั้น ตอบพ่อไปว่า ก็ยังนะ อุ้ยพ่อเสียใจมากว่างั้น ลูกเรายังไม่หาย คนบ้าที่ไหนจะรู้ตัวเอง คนบ้าที่ไหนจะรู้ตัวเองแล้วว่า อย่าไปฟังคำพูดนะ นี่ออกไหม บอกว่าพ่อจะไปฟังคำพูดก็ไม่ได้ จะฟังคำพูดของลูกก็ไม่ได้ จะฟังคำพูดของคนอื่นก็ไม่ได้ ให้ดูที่กรรม นะถ้าลูกไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเลยอย่างเงี้ย ถ้าลูกไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเลยอย่างเงี้ย พ่อก็ไม่ไม่ต้องเดือดร้อนลำบากใจ นะ สิ่งเหล่านี้ อย่าไป อาศัยว่าแล้วคนบ้าที่ไหนจะบอกว่าตัวเองเป็นบ้า คนบ้าที่ไหนจะรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นบ้า นะ ความรู้สึกตัว เขาเรียกว่าให้รู้จักกรรมของตน นะ พ่อก็เลยเออมีเหตุผลว่างั้นพ่อก็เลยมาเฝ้าดู นะมาเฝ้าดูพฤติกรรม ดูกรรม นะ ถ้าเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ นะใครจะว่าเราเป็นยังไงก็เรื่องของเขา นะ อย่างเห็น คนออกบวชเยอะๆอย่างเงี้ย มันปลื้มใจนะ เป็นความปลื้มใจเป็นความเย็นใจ นะผู้ทรงศีลผู้พาตนออกจากการเบียดเบียนการแข่งแย่งแข่งขัน ทางนี้เป็นทางที่ยกใจของสรรพสัตว์ขึ้นนะ นะผู้ที่ออกบวช แตกต่างจากปุถุชนที่เขาออกจากการแข่งแย่งแข่งขันไม่ได้ เห็นไหม ถึงฤดูผสมพันธุ์เขาก็ผสมพันธุ์ ไม่ต่างจากสัตว์ มนุษย์นี่น่าจะเลยฤดูด้วย นะ แต่การออกบวชของมนุษย์เป็นการยกใจที่พ้นจากความบีบคั้นของตัณหา ความโลภก็ดี นะความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธก็ดีความเห็นผิดทั้งหลายก็ดีจะได้แก้ไขจากการได้เห็นได้ยินได้ฟังนี่แหละ เนาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา พูดธรรมะตามกำลังสติปัญญา นะก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับ พวกเราที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เนาะ วันนี้ก็เห็นสมควรกับเวลาแล้วล่ะขอให้เจริญในธรรมทุกคนเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
ครับ